นะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามแล้วก็รับชมคลิปบ่คอนวันพาลุย มื้อนี้นี่บ้านเฮาได้จัดงานทุกคนเลย งานแข่งขันเฮอเฮอโชงประจำปี พาสาวผู้ไทยน้อยเพิ่นไปเบิ่งบุญช่วงเฮอเสียก่อน ก็ไม่รู้ว่าคนมาหรือยังนะตอนนี้เขาขึ้นขนาดเลยสาวผู้ไทยน้อยนี่ อืม ขึ้นแห้งขนาดเพื่อก็จะไปนี่ หมอนี่ได้ขับรถนี่พาไปนี่ นี่สาวผู้ไทยน้อยนี่อันนี้สาวเงินสบายดีดิสาวเงิน
สวัสดี
นี่ โอ้สาวต้องนองเด้สาวทองเด้
สวัสดี
นี่อันนี้ก็ลูกหลานทั้งหมดทุกคนเลย นี่ จะได้พาเขาไปเบิ่งบุญช่วงเฮอซะก่อน อยู่เฮอเซ่นี่ทุกคนเลย เซ่บ้านเฮานี่ ก็ไปติดตามไปชมน้ำกันเลยว่า คนสิหลายหรือน้อยชำเลยนะ ตอนนี้กับบุคคลก็พร้อมพาเขาไปละ
สบายดี
เอารถอีแท็กไป
สวัสดีเด็ก
รถกระบะคอยาวไว้แล้วไป
โอ้
ไป
แม่เรียนอ้าวลูก
ไปไป ไปบัดนี้ <laughs>
เออคือเขาทำ
โอ้ คนกับบักหลายทุกคนเลย เต็มรถเลยมานี่ไปโอ้ โอ้ หมออายพาไปเที่ยวได้มานี่เลย พาไปเบิ่งบุญช่วงเฮ่อทุกคนเลย แต่บ่คอนกะเพิ่นทางในบ้านเป็นเฮือไปภาคเฮือพร้อม กะถ้าไปติดตามชมนำกันเลยว่าสิซ้ำเลอนะ
มีเริ่มปัดไอ้มันสูงไปด้วย โอ้โหแบบ
ไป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  ไปเจอแล้วสาวจันดีเนี่ยไปแล้วบ่ ไปเจอจันดีนะ ไปได้ไปได้ เขาเอาบุญแล้วได้ได้
อยากก็ไม่ลงไป
เชียงก้อนเชียงก้อนตะตูเชียงก้อน เชียงก้อนเชียงก้อน เออเขาเอิ้นเลยเหรอ
ไปเมื่อกี้เลย ลงก้อนหมู
พี่ช้างลูกเฮแล้วบ่
มาไม่เงินนะ
อ่าน
ที่เรื่องเงินนะไปหมดแล้วได้
เพิ่นมาเอาเงินน้ำลูกเพิ่น แม่นลูกขโมยเงินไปเพิ่นบ่ โอ้ได้หลายอีหลีจะใครมานี่ โอ้โธ่ ไปต่อมานี่ลุยต่อเลย จับมันมันเด้อจับมันมันเด้อ โอ้เต็มรถเลย บรรยากาศก็ สีแดดแดดได้มานี่พี่น้องเอ้ย เขาหน้าก็กำลังตั้งผู้ตั้งสองอยู่ อากาศก็ดีมานี่
เอ้ยดู ไปได้มาดู หน้าเลย
แถวบ้านนอกบ้านหน้าเขาก็ได้มาเลย โอ้ไปเพื่อหลายคนเหมือนกัน ใส่โคเลยวันนี้ หมอตู้เพิ่นพาน้องเพิ่นไปเที่ยวบุญชงเฮอ เพิ่นขับรถเองเลยมานี่ ลูกชาย ไปไปเจ๊ไปบ่ โอ้ยังมีท่านหัวน้ำได้ โอ้ทางกะ เขาทะเลชอบแปลงอยู่พี่น้องเอ้ย จับมันมันเด้อจับมันมันเด้อ วันนี้ก็อาสาเป็นหัวหน้าเด็กน้อยพี่น้อง เป็นหัวหน้าเด็กแนววันนี้ พาเด็กน้อยไปเที่ยวบุญช่วงเฮ้อ แต่ว่ายังไม่ทันเข้าป่าอยู่แต่ว่าพุ่นละแล้วบุญพุ่นละ แล้วบุญแข่งเฮ้อแล้วก็จะได้เข้าป่าคือเก่าทุกคนเลย ไปไปไป อยู่ท่านหัวน้ำไหน จากบ้านไปหาเช่ก็ไม่ได้ไกลไปเลยพี่น้องเลย ประมาณครึ่งกิโล โอ้แดดฮ้อนละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมฆก็นั่นก็สิคือฝนจะตกนี่เด้ เบิ่งก้อนเมฆก็ได้
โอ้ยคนแรกเรื่องแรก คนที่เจอจ้างเนี่ย คนเป็นพยานเราต้องฟัง เราของเราตั้ง นี่นะพี่น้องเป็นยาแล้ว
ไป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  มีไปบ่
เชื่อนะแล้วทางเฮาแล้วแต่หน้าแล้ว ทางเฮามัน
เบิ่งแน่รถจะเฮาเชื่อเขาเนาะเออขับรถ
ใช่แล้ว
งานนั้นเขาจะไปเบิ่งนี่ได้พี่น้องเอ้ย
ใช่นะ
โอ้ หลายคนแค่บัดนี้แห้งเต็มรถอีบัดนี้
ผู้ชายที่
<laughs>
มาบ้า
เจ้าผู้ได้น้อยได้จักพันเงินไปเที่ยวบุญช่วงเฮือนะ มา
ห้า สี่พันเนาะ สี่พัน ห้าได้
โอ้ เคยฮอตเซ่แล้วพี่น้องเอ้ย อีกลงโค้งตัวหน้านี่ก็แม่นเลยเซ่ อ่ารถจอดไว้ทางเทิงพี่รถนะจอดไว้เทิงพี่ เอออันนี้ฮอตเซ่แล้วพี่น้องเอ้ย รถไถเฮาก็สิได้จอดไว้ทางเทิงนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เวลาเฮาขึ้นมาล่ะย่านรถเขามาหลายนะเพราะว่าตอนนี้เฮามาตอนเช้า ไปมานี่ยัง ยังก่อน เออทางจุใหญ่ก็ไปเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ผู้น้อยไปน้ำหลังงู ปีทะละแขงตัวนี้ ก็ไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยว่ามันจีคึกคืนจำเลยนะเพราะว่าตอนนี้ยังเช้าๆอยู่ อีชายๆจังน้อยคนน่าจะหลายตอนนี้คนน่าจะมีหลายไปเลยตอนนี้นะ ก่อนพาไปเลาะเบิ่งหืม ดูไปละ โอ้คนน่าจะหลายพี่น้องเอ้ยพวก ไปคือเทิงพี่เฮานะเทิงพี่เทิงพี่ เออไปเทิงพี่ละ เอ้ยอายเพิ่นไปปะมาแล้ว เหรียญมาเชียวแล้ว ทุกคนนะ ขนาดทะละชอยพี่น้องเอ้ย คนหลายเลย จุขายเครื่องขายของก็เต็มเลย นี่นะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยยังว่างๆอยู่เพราะว่า ยังเช้าๆอยู่เลย แม่น้ำเซสายเซจำพร ที่เขาชงเฮอนี่ทางปลายสายเซจำพรไป นี่ โอ้ท่านละฮอดเชื่อจำพี่น้องเอ้ย สาวผู้ไทยน้อยมันก็ดึงไปซื้อเครื่องแล้วนี่
น่าสำคัญ
ซื้อเหรอ ฮะ ซื้อเลย อืม ขายเครื่องขายของเต็มมาเลย ซื้อเอาเลย ซื้อเลยนี่นะ ฮะ
โมอยากไปซื้อบุญ
ซื้อเหรอ โอ้ เอาละเอาไหม
อ้าวบุญอยากซื้ออะไร
ซื้อพอเลยไปไปไปจะไปพอเลยไป ลงมาหาดชายเซ่แล้ว เลาะเกมเซ่นี่ก็ สิเป็นขายเครื่องขายของ อืม พาสาวผู้ไทยน้อยไปซื้อเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย อ้าวซื้อเลยผู้ผู้ผู้เอาของกินผู้ เออพี่ซื้อในแม่ค้าพี่ อืม
ซื้อตัวใดอะตัวใดลูกสามพัน
อ่า เบิ่งเด้อของเพิ่นล้มเด้อ
ล้มล้ม
<laughs> โอ้ยหมดกะหมดกะชาติมันจะบ่แห้งอยู่เนาะ เออเอานี่บ่ เออ เอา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 
เอาหลายๆแล้วแหละผู้ละสองผู้ละสองแล้วลูก
อืม <laughs>
ผู้ละสองไม้สองไม้ลูก
เอาแล้วบ่ครบมาแล้วบ่
มามาลุงมามา
เออเท่าเลยฮัน
อันละสามอันละสาม
อันละสามพันเนาะ
อ่า
เออเอาจังอันเอาจังอัน
เอาหลายๆสองไม้
ได้จังไม้แล้ว
หาก็ได้สอง
ก็ได้ช่องบ่
อ่า อย่าแล้ว
เออ
สามได้ลูก
เออสามก็มาพี่
เออเอาได้จากไร
เออ
สอง มาเลยเขาได้นี่มีมดเลย
อ่ะเอาครบมาแล้วบ่ ครบมาแล้วบ่
เอานี่บ่
อีลา สาวไทยน้อยเอาจังอันนะหนึ่งสองสามหาก็ได้สาม
เอานี่เด้อ
ไม้เด้เอาไหม เออไม้ก็เอาแล้ว
สองคนจ้าแล้ว
เออเท่าไหร่ฮันรวมเม็ดฮันสี่คนนี่
อันละสาม
อันละสามละสาม
สิบสองพัน
สามสี่สิบสองสิบสองพัน ทางพี่น้องเอ้ยทางทีมสีพายขึ้นมาก็ได้ มีธรรมดารถอีตอกมา ไปไปไปมานี่ไปเลาะต่อมานี่ อ่ะ
เลาะเมื่อยแล้วมาอีกเด้อ
หลังจากซื้อของซื้อของแล้วแล้วก็พาเด็กน้อยไปหาเลาะสิก่อนมานี่ ตามชายหาดนี่แหละ บรรยากาศก็สิเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ยในงานบุญแข่งเฮือ ของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเวียงเฮา สายเชจำพรพี่น้องเอ้ย โอ้ทางมาชอนเพิ่นก็มาเนาะ <laughs> โอ้พาลูกมาลินบ่
มามอบเงินให้เขา
ฮะ
มามอบเงินให้เขาก่อน
เออสปอนเซอร์ได้นี่เนาะ
ไม่สปอนเซอร์
<laughs> เดี๋ยวจะ
เก็บเก็บน้ำลูกคุม
เออ
เดี๋ยวมาขึ้นป้า
โอเค ยังยังมีท่านแล้วบุญใช่ก่อน อืม ในงานบุญพี่น้อง ทางนั้นก็สิเป็นเครื่องเสียงน้อยๆ เขาจัดงาน โชนดงตัวนี้ก็สิเป็นดง ดงบ้านพี่น้องเอ้ยป่าสงวนบ้านหรือว่าป่ามเหสักรักบ้านเวียงไส้ วันนี้คอยก็สิได้ผ้าสาวผู้ไทยน้อยซื้อน้ำปั้นนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแดด ซื้อน้ำปั้นแล้วก็เมื่อช่วงเพราะว่ามันจะเมื่ออะไรสาวผู้ไทยน้อยแต่ป้าเออพวกนี้อยู่นี่ตะก่อน พวกเอ้ยอาย เท่าไหร่ฮัน สามพันนะ ไว้ก็ได้ยืมรถจักรเขาพี่น้องเอ้ยเมื่อช่วงสาวผู้ไทยน้อยซะก่อน มาขึ้นมา เออเออไปหลังจากชงลูกแล้วแล้วก็ พอพรก็ได้กลับมาใหม่อีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังลูกชาวกับลูกชายสองคนอยู่ทางพี่ก็ได้ เพราะว่าย่านเขาตกน้ำนะ ไปเบิ่งน้ำเขาสิก่อน โอ้ คนนี่รู้สึกว่าหลั่งไหลมาอยู่เลย อืมตอนนี้ก็ได้มาฮอดเซเลยพี่น้อง หาเบิ่งลูกชาวสิก่อนจักอยู่มุงเลยลูกชาวก็ได้ โอ้มีเฮอลงมาละลำหนึ่ง ตอนนี้อ้าวเชิญน้องเลยจ้า อ้าวอ๋อนี่ หาลูกสาวสิก่อนพี่น้องเลย คนมาเที่ยวพี่น้อง มาเที่ยวในงานบนช่วงเฮอ หลายพอสมควรได้คนเลย แต่นี้ก็ทาง ทีมงาน เออโชงทางบ้านเวียงชัยเฮาเนี่ย ทางทีมยิงทางทีมชาย ชูอยู่บ่ชูอยู่บ่ เออ <laughs> ตอนนี้เฮอเทพท้าทางบ้านเวียงชัยพี่น้องเอ้ยเฮอเฮอบ้านเจ้าภาพนี่ กำลังมาอยู่ อืม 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 ตอนนี้ก็สิเป็น จักหาไม่เห็นอยู่ มือหาละ ตามตู้ก็เห็น หาก่อน ลูกเฮแล้วพี่น้องเอ้ยหาลูกเสียก่อนมานี่ เห็นอะไร ทางหัวหน้าเครื่องเสียงเฮา
หัวหน้า เปิดโตดีเด้อ
หัวหน้าเครื่องเสียง
ไปดูดิเฮงไงเยอะโชโลโชโลอยู่
หาลูกในนี้ลูกเฮผู้นึงแล้วนี่ คนก็จักน้อยจักหลายจะลูกเฮ โอ้ อยู่กำเลยเด้ ลูกเฮเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เห็นแล้วอยู่แต่พี่ โอ้นั่นนี่ใครละบ่เฮ้ยหาอยู่ผมอยู่เงาเลยนี่ อยู่น้ำปลานี่เด้อ เออ แม่มาแล้วบ่ แม่ถ้าเราเห็นอยู่เมื่อช่วงเมื่อตั้งนองกัน คนเต็มเต็มฟังเซ่เลยพี่น้องเอ้ยปุ๊ ทางพุ่นก็มีได้คนได้
เรากำลังจับจักรแตนอยู่เชียว
เออเออ พุ่นนะคนนะ เต็มมัดตะฟังเซ่นี่เลย อันนี้ทางทีมเฮอผู้ท้าชิงพี่น้องเอ้ย เดินทางมาจาก พุละวัดตะแก้ว คนนี่ หลายพอสมควร เต็มมาสองฝั่งเลย โอ้แม่น้องกิฟก็มา
มา
โอ้
บ่ได้เข้าป่ามื้อนี้มาเที่ยวเรือกันนะ
<laughs> โอ้ยังมาเข้าป่าเพิ่นจะเนาะ
มันจะไปไปนะ
พอเด็กน้อยก็พากันเล่นน้ำอยู่โอ้ยงอเด็กพี่น้องเอ้ย งอลูกหลานเพื่อเฮ้ในชัมปะคอน ตอนนี้ทีมเฮอกะ กำลังมานั้นอยู่พี่น้องเอ้ยยืนเทียบกันอยู่
อาบึงพเนาะเนาะที่สีพายบึงพเนาะ
แล้วก็ว่าสิมีจักทีมจักทีมนะ
เออ
ทีมงานสีพายเฮอก็ตามสายเสจำพรนี่ส่วนหลาย
สีพายบึงพเนาะอยู่เมืองเจริญขอเชิญเด้อเนาะมาเต้าโฮมอยู่ทางตะนาพามไส้เนาะเออ
เพิ่นก็ได้มานี่
อาเชิญเชิญสีพายบึงพเนาะ เว้นไส้เว้นไส้ครบเลยเว้นไส้บ่ อ่าเว้นไส้ครบแล้ว
ใช่
ย่างบึงพเนาะเนาะ อ่าโลภาสีพายบึงพเนาะนี่
อ่าสำหรับสิมเอ่อทีมสีพายยิงเขาเนาะขอเชิญเอาเพื่อกระเทียบท่าแล้วมายืนเอ่อเรียนแถวกันซะก่อนเด้อ
ทางหัวหน้าดอนเพิ่น
บึงพเนาะ
เอาเพื่อ
ทางโฆษกพี่น้อง
อ่า เอาโลภาบึงพเนาะเนาะ เอาหน้าที่มือบึงพนะขอเชิญเด้อความคณะเนาะ สีพายบึงพนะเออมาเต้าโฮอยู่พี่ก่อนเนาะ เออ อาเอ็นเซน
คนกระลายพี่น้องเอ้ย
หากรรมการมาเอาเงินไว้เด้อ ท่านมอนคำ
ลานเฮาผู้ที่เล่นน้ำอยู่ตามสายน้ำเซจำพรเฮาเนาะ ขยับซับตอดขึ้นก่อนเด้อจักหน่อยเพิ่นจะได้ปล่อย ลองน้ำที่หนึ่งแล้วเนาะ
อาเทพแสนคำหนึ่งตำแหน่งไซ
สมสนุกมาแล้ว
ตอนนี้ปล่อยเฮอมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ เออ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 
เฮอก็มาแล้ว
เออ เอามาเลยพี่น้องรถจะมาเลยพี่น้องมาเลยพี่น้องระวังจอมานั้นด่านเงินนั้นนะจอมาอยู่วันด่านเงินอยู่พันเพลอยู่เพลไปพี่น้องเนาะเจ้าพาเทพแสนคำนั้นอยู่พันอ่าจอมาอยู่วันมาเลยพี่น้องมาแล้วมาแล้วเพลอยู่เพลไปสิบเมตรห้าเมตรเออสามเมตรเออสามเมตรนะเออนี่ขอเชิญตะมือเลยพี่น้องนะเด้อนะอ่า
มาแล้ว
ใช่เข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วนะ บ้านเวงได้ทีนี้เดี๋ยวนี้เข้ารอบแล้วพี่น้อง
สำหรับรองน้ำที่หนึ่งเนาะ
อ่ารอจังหวะ
เจ้าเทพแสนคำหนึ่ง
อ่าเป็น อ่าอยู่ฟัง อ่าจมหาดหนึ่งอยู่ฟังนะ อ่า อ่ายังมีท่านคึกคืนไปเลยนะเออ
อ่าแล้วจังใดเนาะคณะกรรมการเฮาอยู่ที่ฟาร์มไซผู้ที่จับกล้องเนาะว่า
อ่า อาคาเซเล่น
ตอนนี้ก็ได้แข่งเฮอไปหลายรอบแล้วพี่น้องเอ้ย
นายอนสอง เอาไปสู่จุดไป คณะกรรมการให้เราถ่ายอยู่ทางจุดปล่อยเนาะ
คนก็ถือว่าเบาบางไปหลายเติบพี่น้อง เอากลับบ้านไปแล้วนี่
อาเทเส้นเทเส้นนายอนสองจะคงได้จะไหน อ่านำทีมขึ้นสู่จุดปล่อยเนาะเอาเพื่อขึ้นสู่จุดปล่อย ทางคณะกรรมการเพิ่นรอทาอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
อันนี้ที่ว่า
ซับซับ
กรรมการตัดสินพี่น้องเอ้ย
อาคอยเส้นนายอนสองพบกับ
มองนี้นี่มองเป็นกรรมการตัดสิน
อ่าซาลุนไอไซเนาะ
ตัวนี้
อ่าเป็นไปแล้วพี่น้องเนาะ
แต่ว่าทางนั้นก็ก็จะเป็นทาง ประธานประธานเปิดเฮอ บรรยากาศในการแข่งเฮอก็
นายอนสองพบกับ
สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ซาลุนไอไซเนาะ อ่าลองนำที่ อ่าที่ที่ไหนสมสนุก
เล็กน้อยก็สิได้นำกันแบบนี้
อ่านายอนสองพบกับซาลุนเวียงไซเนาะเออ
แต่ว่าทางพุ้นก็สิได้ตบกองห่างกองไปเลยเลย
ขอให้เส้นเพื่อเป็นจุดปล่อยเนาะเพราะว่าท่านคณะกรรมการเพนรอถ่ายอยู่ทางจุดปล่อย
เพราะว่าเป็น เพื่อสร้างกระบวนการพุทธพื้น ในงานพี่น้องเอ้ย
อาเซเนอร์ อาทีมงานหนึ่งนายอนสองพบกับจอมาศทีมยิ่งเนาะ
น้ำไม่น่าบ่น้ำไม่น่าบ่
ลาชิงธนราชเวียงไส้พบกับนายอนทีมยิ่งเด้เนาะ
อันนั้นก็เป็นสิเป็น กองเซ่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิเป็นบอนโม่ต้น
อาเฮจะไป เออบ่มันเป็นนักเก้งเฮ้ยหมอเนี่ย อ่าเอาขอให้เจ้านายอนสองพบกับตะลุงเวียงไส้จะมองได้เท่าไหร่เอาเพื่อเป็นจุดปล่อย
กองเซ่กองเซ่พี่น้อง กองเซ่บ้านเวียงชัยพี่น้องเอ้ย ว่ามันหมุนจำเลยกองเซ่บ้านเวียงชัยเฮานี่ มีทั้งกองตุ้มมีทั้งกองหางนี่ กองเซ่บ้านเวียงชัยนี่สนะนี่ อันนี้ก็ไอ้ไอ้มาค้อนเองพี่น้องเอ้ย ไอ้มาค้อนเองน้องเอ้ย อันนี้ก็น้าเบ้านี่ นี่ กองหางนี่ โอ้ มีทั้งกองตุ้มมีทั้งกองหางกองเซ่ กองเซ่บ้านเวียงไส้ นี่ โอ้ไปตะโมนขนาดเนาะ โอ้ มีกองตุ้มพร้อมกองหางแล้วก็แซง โอ้ คึกคืนขนาดเลย อันนี้ก็เป็นผู้ป้องกันความสงบในงาน อันนี้ก็สิเป็นล้วนล้วนแล้วแต่เป็นกองเซ่ทั้งนั้นอันนี้ก็ได้ กองเซ่เฮ้อแต่ละเล่มแต่ละลำพี่น้อง ก็ไม่ได้คือเดียว อ้าวเชิญแซ่บเชิญแซ่บ บายบายบาย โอ้ มาตั้งวงอยู่กลางน้ำเลยได้นี่นะ โอ้คักๆเนาะ โอ้บรรยากาศนี่สุดยอดดีได้ได้ โอ้โต สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่เฮ้อกำลังแข่งเดียวเข้ามาอยู่พี่น้องเอ้ย เคยละเคยจะชิงชนะเลิศแล้ว ระหว่างมันยอนกับบ้านเวียงไส้นี่ โอ้ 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 โอ้โอ้ นายอนหนึ่งพบกับบ้านเวียงไส้หนึ่ง โอ้ บ้านเวียงไส้พบกับ นายอนสองพี่น้อง ได้แข่งกันเข้ามาแล้วรอบหนึ่ง บรรยากาศในงานก็จะเป็นอย่างนี้พี่น้องเอ้ย งานประเพณีแข่งเรือทางบ้านเฮา กองเซ่เฮาก็ไม่ได้ธรรมดาได้
แต่นั้นก็นี่ยก็ไม่ได้กินได้ที่ไหน
ผู้ชาวบ้านป้าเป็นกองเซ่กัน
ขอเสียงให้พี่น้องเด้อ
ป้าโตกองเซ่วันนี้บ่ โอ้กองเซ่เด้อเด้อ พุ่นน่ะ
ย้อนสองทุกชายุ่น
นี่กองเซ่ทั้งนั้นแล้วนี่นะ
การแข่งขัน
เซ่มาเลยเซ่มาเลย
เข้าเส้นชัยไปพ้น
เออเซ่บ้านเว้งพี่น้องเอ้ยเซ่บ้านเจ้าภาพอันนี้ก็สะแปง
สองทีมเด้อพี่น้อง
เออกองเซ่เบ่อยู่หน้า อยู่หน้าฟาร์มไส้แล้วกองเซ่ก็ได้ตาโต สะแปงแล้วก็ แม่จันดีแล้วก็สะพร
อาขอขอบใจหลายๆเนาะทั้งแต่ละทุกภาคส่วน
กองเซ่ ชูบ่ชูบ่
เดินทางมาจากพี่น้องป้องปลายแต่ละบ้านแต่ละท้องถิ่น
ชูหรือไม่ชู เพชรอีมาบ่
โดยเฉพาะพี่น้องชาวเมืองอัศพรเนาะที่มี
เออ ก็ได้แข่งผ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่ได้สละเวลามีค่ามาร่วมงานแข่งขันเรือช่วงประจำบ้านเวียงไซเฮาในปีนี้
นี่ ทางเฮือกับสองเล่มสองลำ
อ่าพี่น้องชาวบ้านโนนไส้กับบ่ยังพี่น้องไงที่จอแทนน้ำจิตน้ำใจก็มีแต่เซฟนิ้วน้อยๆขอคมกับอ่าลงสู่ความอกความใจ
นี่ก็ยังมีท่านรู้จักว่าเพื่อแพ้เพื่อชนะไอ้ทุกคนเลย แต่ว่าคอยก็จะได้พาลูกมือเสียก่อน เพราะว่าตอนนี้มันจะค่ำละ พอก่อนก็จะได้กลับเสียก่อนพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามและรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อน